สวัสดีครับคุณครูทุกท่านครับ ในช่วงนี้นะครับ ผมก็เห็นคุณครูหลายท่านได้นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนครับในการมาเช็คเวลาเรียน นะครับ เพื่อที่จะ สามารถนำ พฤติกรรมนักเรียนนะครับ มาแก้ไขหรือปรับปรุงได้นะครับหรือ ใช้ในการติดตามนักเรียนในกรณีที่นักเรียนมีขาดมีการขาดเรียนในรายวิชานั้นๆบ่อยๆนะครับ คราวนี้นะครับ ในส่วนของคุณครูที่ยังไม่เคยเช็คมาตั้งแต่เปิดภาคเรียนนะครับ ก็จะมีการเช็คเวลาย้อนหลังใช่ไหมครับ ในวันนี้นะครับผมก็ได้นำ วิธีการ เช็คเวลาย้อนหลังนะครับ ตั้งแต่เปิดเทอมจนถึงปัจจุบันนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการ ความผิดพลาดในการ เช็คเวลาเรียนนะครับ อาจจะ มือลั่นนะครับ ไปเช็คให้นักเรียนคนนั้นน่ะทั้งทั้งที่นักเรียนคนนั้นมาเรียนแต่เราเช็คเขาขาดเรียนเนี่ยเราจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไรนะครับ มาดูคลิปนี้กันนะครับ เริ่มต้นจากการเช็คเวลาเรียนย้อนหลังกันก่อนนะครับ คุณครูครับ ก็เราก็ไปที่เช็คเวลาเรียน นะครับ แล้วเราก็ไปห้องที่เราจะเช็คย้อนหลังนะครับ ในที่นี้ผมขอ ยกตัวอย่างนะครับ นักเรียนชั้นม หกทับสิบ นะครับ นี่ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีเมนูเช็คชื่อย้อนหลังนะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป แล้วก็เลือกวันที่เราจะไปเช็คย้อนหลังนะครับ ของผมก็จะเป็น เดือนที่แล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบสี่ อ่า นี่ครับ ก็จะมี รายการให้เราได้เช็คย้อนหลังนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสี่ มีการมีกิจกรรมเนาะผมก็เลยอ่าโอเคครับ มอบ อ่าโบนัสให้กับนักเรียนครับ โดยการให้เขามาเรียนทั้งหมดนะครับอ่าโอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเรา เช็คนักเรียนมาเรียนทั้งหมดแล้ว เราก็คลิกที่บันทึกการเช็คชื่อ เรียบร้อยครับ นี่คือขั้นตอนการเช็คชื่อย้อนหลังนะครับ อีกกรณีหนึ่งนะครับ เราก็มา ดูความผิดพลาดกัน คุณครูบางท่านอาจจะมี ความผิดพลาดในการเช็คชื่อนักเรียนนะครับ อาจจะเช็คเขาลาหรือขาดเรียนทั้งๆที่เขามาเรียนนะครับ ก็ให้นักอ่าตัวทีครับ ให้คุณครูกลับมาที่หน้าหลัก แล้วมาที่ Report เวลาเรียนรายวิชานะครับ อ่า แล้วก็มาที่ ในส่วนของรายละเอียดตรงนี้ครับอ่าอย่างเช่น ผมขอมาสัก นี่ครับ ผมจำได้ว่าสมมุตินะครับ ผมจะ แก้ไขนะครับ นักเรียนชั้นม สามทับหก ผมก็คลิกที่รายละเอียด จากนั้น อย่างสมมุติว่านะครับ เลขที่สามสิบเนี่ย ผมเช็คผิดในคาบของวันที่สองมิถุนาเนี่ยจริงๆแล้วเขามาเรียน นะครับผมทำการแก้ไขโดยวิธีการคลิกตรงในส่วนของขอไข่เห็นไหมครับมันจะมันจะเปลี่ยนสถานะเป็น นิ้วชี้ครับ นี่คลิกปั๊บอ่า แล้วก็ให้เขามาเรียน แล้วก็บันทึก อ่าไปดูสถานะใหม่ครับ สามสามหกนะครับ เลขที่สามสิบ สารานุวัฒน์วันที่สองมาเห็นไหมครับคุณครูครับ เป็น ขั้นตอนแล้วก็วิธีการแก้ไขในส่วนของการบันทึก ชื่อย้อนหลังกับการแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากตัวครูเองนะครับในการเช็คชื่อผิดพลาดนะครับ โอเคครับ ก็ หวังว่านะครับคลิปนี้นะครับ ก็คงได้ให้คุณครูนั้นได้มี ขั้นตอนในการทำนะครับมีประโยชน์กับครูไม่มากก็น้อยนะครับคลิปต่อไปจะนำเสนออะไรก็โปรดติดตามกันนะครับคุณครูครับวันนี้สวัสดีครับ